หลังจากที่เราได้ basic พื้นฐานแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็สามารถที่จะ adapt นะครับแล้วก็ปรับใช้นะครับ ให้มัน extreme ขึ้นได้นะครับ แต่แน่นอนเราต้องทำไมครับ เราต้องสามารถควบคุมตัวเอง และก็ควบคุมรถในระดับพื้นฐานได้ก่อนนะเพื่อนๆ อย่างคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราคุยกันไปนะครับ ก็คือเรื่องของการฝึก full lock ใช่ไหมครับ เริ่มตั้งแต่จุดที่เรานั่งนะครับ การวางแขนขาต่างๆนะครับ เพื่อให้ร่างกายเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนะไม่ว่าจะเป็นข้อต่อต่างๆ ข้อมือ ข้อศอก หัวไหล่นะครับ การเปิดไหล่ เอวนะครับ สะโพกนะครับ หัวเข่า แล้วก็เท้านะครับ เพราะฉะนั้นรวมถึงคอนะครับ การหันมองด้วยนะครับ full lock ใช่ไหมฮะ หักซ้ายปุ๊บ เราออกไปใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ซ้ายแล้วก็ทำไมครับ ขวาใช่ไหมครับ ทีนี้ เราก็สามารถเริ่มที่จะทำไมครับ เอียงรถเนี่ยฮะ เนี่ยเพื่อนๆ เอียงรถได้เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ หรือแม้แต่ทำไมครับ เอียงรถให้มากขึ้น เอียงรถให้มากขึ้นเห็นไหมเพื่อนๆ หรือแม้แต่ยืนใช่ไหมเพื่อนๆ อ่ายืนใช่ไหมครับ เนี่ย มันก็จะ grip ยากนิดนึงเห็นไหมฮะ ใช่ไหมยืน full lock นะครับ เนี่ยเพื่อนๆ ก็ไปปรับใช้นะครับ แต่ว่านี่มันรถเล็กนะครับ มันไม่จำเป็นทำขนาดนั้น แต่ผมแค่ทำให้ดูให้เองว่าสุดท้ายนะครับ เมื่อเราเนี่ยได้ basic ในการควบคุมเครื่องมือแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เอาไปปรับใช้ได้ครับ แต่ถ้าเรายังฝึกไม่ละเอียดกับท่านั่งนะครับ ไม่ละเอียดกับเครื่องมือ ไม่สามารถควบคุมตัวเองควบคุมรถได้แล้วนะครับ มันจะเป็นการยากมากนะครับ ที่จะไปทำรถใหญ่แล้วมันทำให้ได้เลย มันต้องใช้ความพยายามแล้วก็ เราไม่เข้าใจ basic ตั้งแต่ basic พื้นฐานขึ้นไปครับ เราจะ grip รถไม่ได้ เราจะควบคุมตัวเองไม่ได้ เราจะควบคุมเครื่องมือไม่ได้ ควบคุมอาการของรถไม่ได้ ควบคุมอาการของช่วงล่างไม่ได้ ไม่เข้าใจ balance ไม่เข้าใจ ไม่รู้สึกถึงกำลัง ไม่รู้สึกถึงความ balance ตรงนั้นนะครับ มันไม่ต้องไปพยายามมาก แล้วมันจะ มันจะทำความรู้สึกได้แค่ชั่วคราว แล้วไม่รู้ว่า เอ้ยทำไมทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ เพราะอะไรวะ มันไม่สามารถตรวจสอบแล้วเช็คกลับมาได้ว่าเราผิดพลาดตรงไหน มันทำให้เราไม่สามารถพัฒนาได้ครับ มันไม่เกิดความสม่ำเสมอในการควบคุมรถนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ควรเริ่มจาก basic ก่อนนะครับ ก็คือนั่งนะครับ full lock แบบรถตรงๆนะครับ เพื่อสร้างวิกฤตจากคลิปที่แล้วนะเพื่อนๆ แล้วคุมตัวเอง คุมเครื่องมือให้ได้ คุมกำลังให้ได้ feel ถึงกำลังให้ได้ feel ถึงความ balance ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะไปในเลเวลถัดไปได้ไม่ยากเลยนะครับ